ในวัยเยาว์เมื่อครั้งยังเป็นสามเณรที่วัดปากน้ำ พระเดชพระคุณพระเมธีรัตโนดมได้มีความใกล้ชิดกับหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ทำให้ท่านได้เห็นถึงคุณธรรมอันดีงามของหลวงปู่ เรื่องราวที่พระเดชพระคุณพระเมธีรัตโนดมได้เมตตาเล่าต่อไปนี้ แม้เป็นส่วนน้อยนิดในคุณธรรมอันมากมายมหาศาลของท่าน แต่ล้วนควรค่าแก่การยกย่องและถือเป็นต้นแบบแห่งการประพฤติปฏิบัติตามอย่างยิ่ง
เรื่องนั่งสมาธินี่หลวงพ่อท่านชอบมาก และท่านจะดีใจเมื่อเห็นสามเณรเล็กๆไปนั่งสมาธิกัน ท่านจะแสดงอาการยิ้มนิดๆนั่งดีๆนะสามเณรเณรนั่งดีๆนะ นั่งตั้งตัวตรงอย่านั่งพิงฝา ตั้งกายให้ตรง ทำใจให้ดี วิชานี่จะช่วยนะเป็นวิชาวิเศษ ทำให้เรียนดี ถ้าใครทำสมาธิได้จะเรียนได้จะสอบได้ ชีวิตอนาคตจะสดใส หลวงพ่อท่านพูดอย่างเนี้ย พวกผมยังอยากทำสมาธิกัน คืออยากจะเรียนเก่ง อยากจะเรียนเก่งแล้วก็สมใจ เพราะว่าไปเรียนสมาธิก็ไปฝึกทุกวันนะวันละชั่วโมงชั่วโมงที่โบสถ์นะ และสังเกตการเรียนของเราก็ไม่ตกต่ำ เริ่มตั้งแต่การเรียนชั้นต้นนะชั้นนามชั้นอะไรไม่มีตก พวกผมอยู่วัดปากน้ำไม่เคยสอบตกนะครับได้ตลอด ประโยคป.3 4 5 6 7ผมก็สอบมาไม่ตกเลยนะครับเพราะว่านี่บารมีที่ว่าหลวงพ่อท่านบอกว่าสมาธิทำให้เรียนเก่ง ผมก็ฝึกอย่างนี้ และต่อมาผมก็ใช้วิชาของหลวงพ่อเนี่ยแหละครับ แก้ปัญหาต่างๆยามเมื่อมีปัญหาวุ่นวายจิตใจฟุ้งซ่าน ถ้าใช้วิธีสมาธิของหลวงพ่อนี่สัมมาระหังนี่ นึกถึงดวงแก้วนึกถึงองค์พระใจเราก็สงบได้ ถ้าที่มันฟุ้งซ่านมันก็จะค่อยๆสงบลง ถึงแม้กระทั่งนอน ถ้านอนไม่หลับนี่ผมจะนอนหงายเอามือวางไว้บนอก แล้วก็นอนหลับตานึกถึงบทว่าสัมมาระหังสัมมาระหัง แป๊บเดียวก็หลับแล้วครับ นี่มันช่วยได้อย่างนี้ครับ ในวัดปากน้ำแล้วนั่นรู้กันโดยหน้าที่ ถึงเวลาทำวัดสวดมนต์ ฉันเช้าเสร็จแล้วเนี่ย6 โมงเช้าทีละครั้งนะ ลงศาลาฉันอ่านข้าวต้มพนังข้าวต้ม เสร็จแล้วก็เข้าโบสถ์ทำวัดกัน เมื่อทำวัดเสร็จแล้วหลวงพ่อจะขึ้นธรรมาสน์ให้โอวาท โอวาทของหลวงพ่อนั่น ท่านจะให้ทุกวัน ท่านพูดทุกวัน จะสอนพระทุกวันวันละ5 นาที10 นาที พอเหมาะแก่เวลาเพราะว่า2 โมงเช้าเราต้องเรียนหนังสือกัน หลวงพ่อจะพูดไม่เกิน ไม่เกิน 7:45 นาทีโดยประมาณ เพราะว่า2 โมงนี่ต้องตีระฆังเขาเรียนหนังสือกัน หลวงพ่อท่านมีวิธี เรียกว่า สมานฉันท์ความสามัคคี แต่ก่อนนะผมก็ฟังแต่ก่อนมักไม่รู้เรื่องหรอก แต่ชอบนิทานของหลวงพ่อ หลวงพ่อจะเล่านิทานอยู่เรื่องหนึ่งท่านเล่าท่านพูดบ่อย นิทานเรื่อง สามสัตว์ สามสัตว์ก็มี ช้างลิงนกกระทา ท่านว่าอย่างนี้ ฟังแล้วสนุกแล้วหลวงพ่อเล่าบ่อยไม่ใช่ครั้งเดียว ท่านเล่าบ่อยๆพูดบ่อยๆจะเราจำได้ เป็นเรื่องความสมัครสมานสามัคคี มาดูว่าวัดปากน้ำสมัยผมอยู่นั้นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีเลยต่างเคารพเชื่อฟังกันตามวัยวุฒิตามคุณวุฒิ เคารพเชื่อฟังสามเณรทุกรูปไปวัดปากน้ำนั้นจะต้องอยู่ในปกครองของพระองค์ใดองค์หนึ่ง อยู่อิสระไม่ได้ และการอยู่ก็เป็นเขตกั้น ตั้งแต่หน้าวัดไปเป็นเขตของแม่ชีห้ามพระเณรไปทางโน้น โบสถ์มาทางนี้เป็นฝั่งของพระภิกษุสามเณรห้ามแม่ชีมาทางนี้ อยู่กันคนละฝั่ง และการงานแล้วก็ อยู่ด้วยกันอย่างสันติอย่างนี้นี่คือเรื่องความสามัคคี หลวงพ่อท่าน เล่าให้พวกเราฟังบ่อยๆจึงนึกถึงคุณธรรมข้อนี้ ตั้งแต่ผมอยู่ปากน้ำมานี่ ไม่ปรากฏว่าพระเณรทะเลาะกัน อยู่กันอย่างสงบเงียบ เรียบร้อย ถึงจะอยู่กันเป็นร้อยๆอยู่กันอย่างแออัด แต่เราก็อยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง ทุกคนเป็นคนที่ ด้อยโอกาสทั้งนั้นเรายากจน มาอยู่ร่วมกันและหลวงพ่อท่านบอกว่า ให้ตั้งใจเรียน การเรียนอาจจะสร้างตัวเราเองสร้างคนให้เป็นคน เราจะเป็นคนดีต่อไป จะมีวิชาจะมีความรู้จะร่ำรวย อยู่ด้วยการตั้งใจศึกษาเราเรียน และท่านจะสรุปลงตรงนี้เนี่ย ก่อนจะจุดท่านบอกว่าตั้งใจเรียนกันนะ ไปเรียนหนังสือกันนะ พวกเราก็ เรียนกันอย่างสนุกสนาน สภาวะปนามอยู่กันอย่างนี้ นะครับ วันนี้ผมมีความปลื้มใจ ดีใจที่สุดในชีวิต ที่ผมได้รับของขวัญของดี จากท่านอาจารย์ธรรมชโย ได้นำหลวงพ่อวัดปากน้ำ มาถวาย เป็นภาพที่ประทับใจและสวยงามมากๆทำด้วยแก้วจุนเจียอย่างนี้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นภาพที่ผมภูมิใจ เท่ากับว่าผมก็ได้สมบัติอีกเป็นพันล้าน อย่างที่หลวงพ่อหลวงปู่ท่านเคยพูด หลวงปู่ท่านเคยพูดว่า พระของขวัญอุปนามนี่พวกแกไม่ต้องไปมากหรอกองค์เดียวก็พอแล้ว ได้องค์เดียวก็เท่ากับมีสมบัติพันล้านไม่อดไม่อยากตลอดไป ผมก็ภูมิใจ ในครั้งนั้น ผ่านมาถึงบัดนี้ ผมอายุ70 ปีนะ ได้รับ หลวงพ่อ ชูเจียในวันนี้ จากพระเดชพระคุณ พระธรรมชโย ได้ถวายมานี่ ผมภูมิใจได้ว่าคิดว่าเป็นสมบัติพันล้านที่สอง ก่อนที่ผมจะถึงการละจากโลกนี้ไป ผมมีความสุขมากๆแต่ขออนุโมทนาบุญกุศล ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ให้หลวงพ่อธรรมชโย พระราชภาวนาวิสุทธิ์ ได้พึงเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มีความสุขในสมณเพศ เพื่อจรรโลงพระศาสนาด้วยการนำวิชาธรรมกายเผยแผ่ไปทั่วโลก ขอให้ท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปนะครับ
ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่พระเดชพระคุณพระเมธีรัตโนดมได้เมตตาถ่ายทอดมาทั้งหมดนั้น ล้วนเพิ่มพูนความศรัทธาและเชื่อมั่นในบารมีธรรมอันไม่มีประมาณของหลวงปู่ ว่าท่านคือแหล่งเนื้อนาบุญอันประเสริฐควรค่าแก่การกราบไหว้สักการะบูชาอย่างแท้จริง